ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นงูใหญ่หรือพญานาค สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายฝันเลขเด็ด วันนี้สำหรับใครที่ฝันเห็นงูตัวใหญ่ หรือว่าฝันเห็นพญานาคนั้น สามารถทำนายฝันได้ดังนี้ค่ะสำหรับคนโสดนั้นอาจจะได้คนน่าสนใจ หรือมีคนเข้ามาจีบมาสนใจคุณ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่เนื้อคู่ หรือไม่ต้องรอให้ศึกษากันไปดูก่อน สำหรับคนที่มีคู่แล้วต้องระวังปัญหาเรื่องความรัก ควรเอาใจใส่คนรักให้มากขึ้น ด้านการงานนั้นคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือได้รับโอกาสจากผู้ที่มีอำนาจมีบารมี หรือมีบริวารที่มากมาย หรือคุณอาจจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้มีตำแหน่งสูงกว่า ให้นอบน้อมถ่อมตนจะดีที่สุด ในด้านของการเงินนั้น คุณอาจจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน หรืออาจจะได้รับส่วนแบ่งเรื่องการเงินเข้ามาในงานในช่วงนี้อีกด้วย เรามาดูเลขเด็ดของคนที่ฝันเห็นงูใหญ่ เลขเด็ดของผู้ที่ฝันเห็นงูใหญ่คือ ห้าหก หกห้า เก้าห้า ห้าห้าหก ห้าหกหก ห้าเก้าห้า และห้าเก้าหก ส่วนผู้ที่ฝันเห็นพญานาคโดยตรงนั้น เลขเด็ดก็คือ ห้าเก้า ห้าหก หนึ่งเก้า ห้าหกเก้า หกห้าห้า และหกแปดห้า ใครที่ฝันเห็นพญานาคหรืองูใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็สามารถนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ตรงกันหรือเปล่าก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราได้นำมาอัปเดตให้ วันนี้สวัสดีค่ะ